โอ้ยสวัสดีครับ on air แล้ว ของมาส่งเพียบเลย Benchmade Ontario โอ้นี่อะไรเนี่ย Avenger นะครับ ช่างมันช่างมันคราวหน้า ตรงนี้ Cold Steel นะครับ Recon 1 ตัวนี้เป็นกึ่งหยักนะ ไอตัวใบเรียบหมด เขาซื้อไปหมดแล้วล่ะ ตอนนี้เหลือแต่กึ่งหยักนะครับ ตัวนี้เคยแนะนำไปในคราวที่แล้วแล้วว่ามันมีปลายทันโตะนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าปลายแบบ clip point clip point เนี่ย ลักษณะมันจะเป็นมีดทรงแบบทรงแขกอะพูดง่ายๆนะครับ มันจะโค้งๆแล้วก็แหลมๆ ตัวเนี้ยมันเหมาะกับงานทิ่ม สมมติคุณจะแทงไอ้เฟอร์บี้เนี่ย แทงแม่งเลย อย่างเงี้ยมันจะเหมาะกว่านะครับ และไอ้ตรงใบตรงเนี้ยเขาเรียกว่า half sillette นะครับ ใบ sillette คืออะไรคือใบหยัก ประโยชน์ของไอ้ sillette ตัวเนี้ย มันเอาไว้ตัดเชือกนะครับ รูดครั้งเดียวเนี่ยขาดเลยนะครับ ตัวใบเรียบเนี่ยก็เอาไว้ฝานไว้เฉือน ฝานแอปเปิลฝานฝรั่งให้แฟนกินนะครับ ระบบการล็อกเหมือนเดิมเป็น back lock ที่แข็งมาก ต้องตั้งใจกดถึงจะพับได้นะครับ เปิดออกมาก็ แน่นรับรองไม่ต้องกลัวมีดตัวนี้แข็งแรงมากด้ามเป็น G10 นะครับ แข็งแรงจับไม่ถนัดจับไม่หลุดมือแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพับมามัดงับนิ้วเรานะครับ นี่คือข้อดีของ Cold Steel RECON1 เหล็ก AUS 8A ทำที่ไต้หวัน ราคาค่าตัว 3,200 บาทนะครับ นี่กล่องมันอยู่นี่นะครับ มีไม่เยอะพอสั่งมาทีไรก็หมดทุกที สนใจก็ติดต่อกันมาหลังไมค์ได้เลยนะครับ ติดตามเราได้ในแฟนเพจนะครับ เข้าไปดูกันในแฟนเพจเยอะๆ พิมพ์คำว่า MultiCamp 2010 เข้าไปในแฟนเพจ คิดอะไรไม่ออกเข้าไปใน YouTube นะครับ ใน YouTube ก็พิมพ์ MultiCamp 2010 เข้าไปโอ้ยแข็งชิบหายเลย นะครับ เข้าไปเจอกันในนั้น เรามีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับ หรือคิดอะไรไม่ออกก็เข้าไปใน Google นะครับ ใน Google เนี่ย เงียบไหม โอเค เจอกันใน Google MultiCamp 2010 ครับ ขอบคุณครับ สนุกจังเลยตัวเนี้ย
ปาดคอซะดีมาก
<laughs>